สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles เราจะพาเพื่อน FC มาชม ต้นผักชนิดหนึ่งนะคะ เป็นผักป่านะคะเพื่อนๆ FC ที่เราเห็นทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ เขาใช้ใบนะคะ ไปกินกับลาบนะคะ แล้วก็ชิมน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ FC ไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ FC ตอนนี้เรายืนอยู่ที่วัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ ก็จะมีผักอยู่ต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ FC ผักอะไรเอ่ยมาดูกันนี่ค่ะ ผักเม็กค่ะเพื่อนๆต้นผักเม็กนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน FC เราจะมาชมใบแล้วก็ดอกผักเม็กนะคะ ใบของเขาก็จะแก่แล้วนะคะ เป็นใบสีชมพู แต่นี่ก็คงจะแก่แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ผักเม็กก็กำลังออกดอกนะคะเพื่อนๆนะคะก็เลยจะไม่มีใบอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูต้นมันก่อนนะคะเพื่อน FC ผักเม็ก ใบอ่อนของผักเม็กก็จะเป็นใบสีชมพูนะคะ ก็รสเปรี้ยวอมฝาดนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราให้ดูดอกเขาก่อน ดอกเขากำลังตั้งช่อนะคะ และก็บานนะคะ ฝั่งนู้นนะคะเพื่อนซีเริ่มบานแล้วนะคะต้นผักเม็กนะคะ แล้วก็ดอกผักเม็กนะคะเพื่อน FC ผักเม็กจัดเป็นต้นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งนะคะ มีความสูงประมาณ 10 เมตร ลำต้นเป็นสีน้ำตาลแดงเปลือกบางแต่กิ่งก้านมาก ใบเป็นใบเดี่ยว เรียวคล้ายใบหอกนะคะ ใบแก่มีสีเขียว ส่วนใบอ่อนจะมีสีน้ำตาลปนชมพูนะคะเพื่อนๆ ดอกเป็นสีขาวออกเป็นช่อที่ซอกใบนะคะเห็นไหมคะ ดอกเขายังไม่บานเต็มที่นะคะ ดอกเขาจะกำตูมอยู่นะคะ เขาก็จะมีดอกออกตามซอกใบนะคะ ลูกผักเม็กจะเป็นลูกสีขาวนะคะเพื่อน รสหวานอมฝาดนะคะทานได้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนก็จะบานแล้วนะคะเพื่อน FC เราไม่มีคลิปนะคะเราก็เลยมาถ่ายเร็วนะคะว่าจะรอให้บานกว่านี้นะคะแต่ว่าเรา มาถ่ายก่อนนะคะเพื่อนๆ ตามเพื่อนมาชมดอกผักเม็กกันนะคะ ผักเม็กมีสรรพคุณทางยาด้วยนะเพื่อนๆ FC นะคะ ก็เป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ใช้รากต้มน้ำดื่มแก้เบื่อเมาแก้ผิดสำแดง นะคะ ยอดอ่อนก็รับประทานสดนะเพื่อน ตำราไทยใช้เปลือกต้มทาลมพิษ หรือแก้พิษน้ำเกลี้ยง ใบแก่ตำพอกแก้ฟกช้ำนะคะเพื่อน FC สรรพคุณของเขานะคะก็ ใช้เป็นยาสมุนไพรนะคะต้ม ทานแก้ผิดสำแรงนะคะเพื่อนๆสำแดงนะคะ เป็นยาพื้นบ้านของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะคะเนี่ย เพื่อนก็เคยจะได้ฟังเพลงนะคะ เคยฟังเพลงไหมคะผักกระโดนผักกระแยงผักเม็ก เพลงนี้ดังมากเลยนะคะเราไม่กล้ามาร้องกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ ผักเม็กหรือต้นผักเม็กน่ะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าปลูกไว้นะคะตามความเชื่อ ก็จะคุ้มภัยคุ้มครองเทวดารักษานะคะเพื่อนๆ FC นะคะอันนี้ก็ คนลบหลู่ไม่ได้นะคะก็จะปลูกไว้ เทวดาก็จะเข้ามาปกปักรักษาอันนี้ตามความเชื่อโบราณนะคะมีความเชื่อเป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ ให้ดูดอกของเขานะคะ ดอกกำลังบานเลยนะคะ เราเห็นต้นเดียวนะคะอยู่วัดจุมพลสุทธวาสนะคะ วันนั้นเรามาถ่าย ศาลา100 ปีนะคะ หรือวัดเก่า100 ปีนั่นเองนะคะก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะเพื่อน สวยงามนะตอนนั้นยังไม่บานอันนี้ก็เริ่มบานแล้วนะคะเพื่อน FC ดอกก็เริ่มบาน ไม่รู้ว่าย้อนแสงหรือเปล่านะคะ ยอดอ่อนของผักเม็กเราใช้เป็น กินกับลาบ กับ น้ำพริกนะคะตำแจ่ว เป็นเครื่องเคียงได้ดีนะคะเพื่อนๆ ถึงจะมีฝาดนิดๆแต่ว่าก็อร่อยนะคะเพื่อน FC อันนี้คือต้นของเขานะคะ ลักษณะของต้นของเขา นี่ยอดอ่อน ใบของเขาจะมี กลิ่นหอมนิดๆนะคะเพื่อนๆหอมนะคะ หอมอมเปรี้ยวอร่อยนะคะ นี่ยังบานไม่หมด กำลังตูมอยู่นะคะ แต่เรารอไม่ได้นะเพื่อนๆเราไม่มีคลิปลงนะคะเราก็เลยต้องมาถ่าย ตอนนี้เลยนะคะ ก็เริ่มบานมากแล้วนะคะ เขาว่าปลูกไว้เป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ อันนี้แอดก็เพิ่งรู้นะคะ ว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะแอดเพิ่งรู้เหมือนกันนะ เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะ ก็เป็นยาพื้นบ้านของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูดอกบานของเขานะคะเพื่อน ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหม อ๋อนี่นะคะ ดอกนะคะ อันนี้ดอกบานของเขานะคะ สวยนะคะ ดอกเขาก็จะมีกลิ่นหอมหอมนิดๆนะคะ หอมเชยชางนะคะเพื่อนถ้าบานเต็มที่นะคะ นี่ส่วน ดอกเขาจะเป็นสีขาวเลยนะคะ ลูกของผักเม็กก็จะเป็นสีขาวนะคะ เอาไว้ให้เขาออกลูกเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมนะคะเพื่อนนะคะ ไว้ให้เขามีลูก เดี๋ยวจะ ถ่ายลูกผักเม็กให้ชมนะคะ ข้างปลายนั้นก็จะหักสูงไม่เกิน10 เมตรนะคะ ไม้นี้นะคะ ก็จะแตกพุ่มสวยนะคะ ถ้าแต่งพุ่มก็จะสวย ส่วนมากไปเห็นที่แถวชนบทเดี๋ยวนี้ก็จะหายากแล้วนะคะเพื่อน FC แถวบ้านแอดนะโคกป่าบ้านแอดนะไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีผักเม็กนะคะ ก็จะมี คือตายไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาปลูกตามบ้านแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าใครอยากทานผักป่าก็ต้องปลูกทานนะคะ เดี๋ยวนี้ เพราะว่า ในป่ามันก็ เสื่อมโทรมไปหมดแล้วนะคะ ทางชนบทเนาะ ก็จะตัดไม้สมัยแต่ก่อน เป็นป่าทำเลไปหมดแล้วนะคะเพื่อนพี่ตี ก็เลยไม่มีให้เราได้เห็นแล้ว ภาพสวยๆงามๆเป็นป่า แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้นะคะเขาก็จะ ทำเป็นป่าชุมชนนะคะ อนุรักษ์เป็นป่าชุมชนกันแล้วนะเพื่อน แถวหมู่บ้านเหมือนกันนะคะเขาก็จะ อนุรักษ์เป็นป่าชุมชน แล้วก็ปลูกไม้เพิ่มนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะปลูกเป็นไม้ยางมากกว่านะคะเพื่อนเขาไปปลูกเสริมไม้พวกนี้ก็จะ เบาบางไป ก็จะย้ายพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาอยู่ที่ในเมือง เราจึงเห็นจะมักจะเห็นนะคะ ต้นไม้ที่หายากๆน่ะอยู่ในเมืองกัน ซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่านะคะ FC แดด จะย้อนแสงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตรงนี้นะคะ หายากแล้วตามชนบทถ้าไม่ปลูกนะคะ ก็จะไม่มีให้ชมแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นอีสานตอนบนมากกว่าจะมีเยอะ แต่แถวอีสานตอนล่างก็คงจะมีติดชายแดนนะคะเพื่อน เลยมาเก็บภาพความสวยงามดอกของเขาให้ชมกัน ยังไม่บานเต็มที่รอไม่ได้เพื่อนๆเราไม่มีคลิปลง เพราะว่า ติดธุระเลยไม่ได้ไปถ่ายคลิปนะคะ เมื่อวานก็ไปธนาคารก็ ถ่ายวิวบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องเพจตะวันรัศมีด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาชมผักเม็ก แล้วก็ บรรยากาศเขียวๆดอกสวยๆของผักเม็กนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ FC ถ้าเข้ามาชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ FC ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยรวยๆปังๆ ถูกหวย กันนะคะพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ